ถ้าข้าบอกเจ้าว่าความผิดพลาดบางอย่างแก้ไขไม่ได้ แต่การรับฟังยังคงมีค่าเจ้าจะเชื่อไหม ลูเมียถาม ออสการ์ก้มหน้าลง เขาไม่ตอบในทันที แต่เดินต่อไปอย่างช้าๆ บางทีผมยังไม่รู้จะขอโทษยังไง แต่ผมพร้อมจะฟังแม้เขาจะไม่พูดกลับมาเลยก็ตาม เส้นทางเริ่มกว้างขึ้น พุ่มไม้สีเงินผลิใบเงียบๆริมหุบเขา เสียงลมเบาๆดังขึ้นครั้งแรกนับตั้งแต่เข้ามา แต่ลมนี้ไม่ได้พัดจากฟ้า มันพัดออกมาจากช่องหินข้างหน้าที่ดูเหมือนประตูโบราณ ประตูแห่งการฟัง ลูเมียกระซิบ เมื่อเจ้าก้าวผ่านไปเจ้าจะไม่ได้ยิน สิ่งที่อยากฟังอีกต่อไป แต่จะได้ยินในสิ่งที่ควรได้ยิน ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ ออสการ์ยืนนิ่ง หัวใจของเขาเต้นแรง ความจริงบางเรื่องอาจไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ แต่มันอาจเป็นสิ่งเดียวที่พาเราไปไกลกว่าความกลัว เขายื่นมือออก สัมผัสกับประตูหินที่เย็นชืด ครืด เสียงเปิดประตูดังก้องหลุดฟ้าร้องในความเงียบ และเบื้องหลังประตูนั้น คือโลกที่เต็มไปด้วยเสียงกระซิบจากใจคนนับพัน แต่ไม่มีใครพูดออกมาเลยสักคนเดียว หลังจากก้าวผ่าน ประตูแห่งการฟัง ออสการ์รู้สึกถึงแรงกดดันบางอย่าง ไม่ใช่จากอากาศ แต่จากความเงียบที่แน่นทึบราวกับมีน้ำหนัก เมืองที่อยู่เบื้องหน้ากลายเป็นเงาสะท้อนของความรู้สึกที่ไม่มีถ้อยคำ ไม่มีเสียงคนพูด ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงร้องไห้ แต่ทุกอาคารถนนทางเดินกลับเปล่งพลังบางอย่างออกมา เหมือนแต่ละสิ่งจดจำบางอย่างที่ถูกกลืนไว้ในใจผู้คนที่นี่ ผู้คนในเมือง เดินไปมาเงียบๆไม่มีใครสบตากัน ไม่มีเสียงทัก ไม่มีคำบ่น ไม่มีแม้แต่เสียงถอนหายใจ แต่ดวงตาทุกคู่ล้วนเต็มไปด้วยอะไรบางอย่าง มีเด็กชายคนหนึ่งนั่งอยู่ริมทาง เขาเอาหัวพิงกำแพงหินสายตามองเหม่อ มือของเขาจับของเล่นหักๆชิ้นหนึ่งแน่น และในวินาทีนั้น ออสการ์ได้ยินเสียงแผ่วๆดังขึ้นในหัว ฉันแค่โกรธที่เขาทิ้งฉันไว้คนเดียว แต่ฉันไม่กล้าบอก เพราะกลัวจะยิ่งดูอ่อนแอกว่าเดิม ออสการ์สะดุ้ง เขาหันไปหาลูเมียแต่แมววิเศษเพียงพยักหน้าเบาๆ เจ้าจะเริ่มได้ยินเสียงภายในของผู้คน แต่ห้ามพูดสิ่งที่เจ้าได้ยินออกไป จงเรียนรู้ว่าไม่ใช่ทุกสิ่งที่เรารู้จะเป็นสิ่งที่คนอื่นพร้อมให้รู้ บ้านชายชราคนหนึ่งนั่งเหม่อบนระเบียง มือเขาถือจดหมายที่ไม่ได้เปิดอ่าน เสียงในหัวของออสการ์ดังขึ้นอีกครั้ง ลูกไม่เคยกลับมาอีกเลย บางทีเขาอาจไม่ได้อยากเป็นเหมือนที่ฉันฝัน และฉันก็โกรธเขาทั้งที่ฉันคือคนที่ยัดฝันใส่เขาไปเอง ออสการ์กำมือแน่น คำเหล่านี้ไม่เคยได้ยินจากปากของใคร แต่มันอยู่ในใจของหลายคนที่เขาเคยรู้จักมาก่อน นี่มันเมืองที่เต็มไปด้วย ความจริงที่ไม่กล้าพูด ใช่ไหมครับ ลูเมียตอบสั้นๆ ใช่และนั่นคือเหตุผลที่มันถึงไม่มีเสียง ออสการ์เดินไปถึงจุดหนึ่งกลางเมือง ซึ่งมีกระจกบานใหญ่ วางตั้งอยู่ตรงลานหิน คนที่เดินผ่านต่าง ไม่มองมัน แต่เร่งเดินหลีกไปทางอื่น เหมือนกระจกนี้คือสิ่งต้องห้ามที่ไม่มีใครกล้าเผชิญหน้า เมื่อออสการ์เดินเข้าไปใกล้ ภาพในกระจกไม่ใช่เงาของเขาในตอนนี้ แต่เป็นภาพจากวันหนึ่งในโลกเดิม วันที่เขาเดินหนีเพื่อนคนหนึ่งที่กำลังร้องไห้ เพราะเขาไม่พอใจในบางเรื่องแล้วพูดออกไปด้วยคำพูดแรงเกินไป ตอนนั้นเขาคิดว่าเขาถูก แต่วันนี้เขาฟังตัวเองในวันนั้นได้ชัดเจนกว่าที่เคย ฉันแค่อยากให้เขายอมรับความรู้สึกฉันบ้าง แต่ฉันใช้คำพูดเป็นกำแพงแล้วบอกตัวเองว่าฉันไม่แคร์ เขายืนนิ่งต่อหน้านั้น ไม่หลบ ไม่หันหนี ไม่ปฏิเสธ เพียงแค่อยู่กับมันแม้จะปวดใจ และในขณะนั้น แสงบางๆเริ่มเรืองจากกระจก เหมือนกระจกยอมรับการปรากฏตัวของเขา เพราะเขากล้ายอมรับความจริงที่ไม่มีใครอยากได้ยินแม้แต่ตัวเอง หน้าต่างเวทมนต์ลอยขึ้นอย่างเงียบงัน ชื่อ ออสการ์ เลเวล พลังแห่งหัวใจ 52/52 คุณธรรม เศษ5/7 ดาวส่องประกายความกล้า ดาวส่องประกายความเข้าใจ ดาวส่องประกายความเมตตา ดาวส่องประกายความสงบ ดาวส่องประกาย สติ เจ้าฟังมันแล้ว โดยไม่ต้องตอบโต้มัน และนั่นคือการฟังอย่างแท้จริง มิใช่เพื่อเอาชนะ มิใช่เพื่อให้อภัย แต่เพื่อเข้าใจความเป็นจริง โดยไม่แต่งเติม ลูเมียพูดเบาๆ ลึกเข้าไปในเขตท้ายของเมืองเงียบ ออสการ์และลูเมียเดินมาถึงทางแยกสุดท้าย เบื้องหน้าเป็นอุโมงค์หินครึ่งวงกลม ที่มีลวดลายเวทมนต์เรืองแสงจางๆรอบปากทางเข้า เมื่อเดินเข้าไปจนสุดทาง พวกเขามาหยุดอยู่หน้าห้องโถงกลม ห้องนี้มีเพียงแสงจันทร์ส่องลงมากลางห้องจากปล่องหินด้านบน ไม่มีประตู ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีเสียงแม้แต่นิดเดียว ลูเมียหยุดเดิน และไม่ก้าวเข้าไปด้วย นี่คือ ห้องแห่งเสียงสะท้อนสุดท้าย ข้าจะรอเจ้าที่นี่เพราะจากจุดนี้ไป เจ้าไม่ควรได้ยิน เสียงของใคร นอกจากตัวเอง ออสการ์หันมา ผมจะได้ยินอะไรในนั้นเหรอครับ ไม่ใช่คำพูดจากคนอื่น แต่คือ เสียงที่เจ้าไม่เคยกล้าฟังของตนเอง ออสการ์นิ่ง เขาเงยหน้ามองแสงจันทร์ สูดลมหายใจเข้าลึก แล้วก้าวเข้าสู่ห้อง ทันทีที่ฝ่าเข้าขอบเขตวงกลม เสียงกระซิบก็ดังขึ้นรอบตัว แต่เป็นเสียงของเขาเอง นายพยายามทำดีเพื่อให้คนยอมรับ นายไม่เคยจริงใจกับตัวเองหรอก นายกลัวความล้มเหลวจนเลือกความเงียบมากกว่าความเสี่ยง นายบอกว่าฟังคนอื่น แต่นายเคยฟังหัวใจตัวเองจริงๆไหม ออสการ์สะดุดก้าว หัวใจเต้นแรง มือเย็นเฉียบ ภาพในหัวพรั่งพรู ความผิดพลาดการโกหก เพื่อรักษาหน้าคำพูดที่ทำร้ายคนโดยไม่ตั้งใจ แต่เขาไม่ตอบโต้ ไม่โต้เถียง ไม่หนี ใช่ผมเคยเป็นอย่างนั้น และบางส่วนผมอาจยังเป็นอยู่ เสียงเงียบลง แต่แสงกลางห้องเริ่มเรืองขึ้น และในกลางแสงนั้นเงาหนึ่งค่อยๆ ปรากฏ มันคือออสการ์อีกคน เด็กชายที่มีหน้าตาเหมือนเขาทุกประการ แต่มีสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บลึกๆ และคำถามที่ไม่มีใครตอบ เงานั้นเอ่ยว่า แล้วตอนนี้นายอยากเป็นใครกันแน่ ฮีโร่ เด็กดี หรือแค่ตัวของตัวเอง ออสการ์นิ่ง นานนับนาที ก่อนจะยิ้ม และพูดออกมาช้าๆ ผมอยากเป็นแค่คนที่ฟังหัวใจตัวเองอย่างไม่หลอกตัวเองอีกต่อไป แสงเรืองขึ้นทั่วห้อง เงานั้นเริ่มละลายกลายเป็นละออง และแปรเปลี่ยนเป็นแสงสีเงินบริสุทธิ์ ที่รวมตัวกันเป็นแฉกสุดท้ายของแท่นศิลาในใจ หน้าต่างเวทมนต์ของออสการ์ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ชื่อ ออสการ์ เลเวล 8 พลังแห่งหัวใจ 60/60 เพิ่มดาวส่องประกายความจริง คุณธรรม เศษ6ส่วน7เขาเดินออกจากห้องด้วยสายตาเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะเขาเก่งขึ้น แต่เพราะเขายอมรับว่าเขาไม่ต้องเก่งตลอดเวลา เจ้าผ่านมาแล้ว เสียงของลูเมียเอ่ยขึ้น แนววิเศษเงยหน้ามองออสการ์ด้วยแววตาใหม่ และเจ้าทำได้โดยไม่มีใครอธิบายให้ฟังเลยสักคำเดียว เมื่อออสการ์เดินออกจากห้องแห่งเสียงสะท้อนสุดท้าย เขารู้สึกว่าตัวเองเบาขึ้น ไม่ใช่เพราะความลับถูกลบหายไป แต่เพราะเขายอมรับมันได้ โดยไม่ต้องแบกมันไว้ด้วยความกลัวอีกต่อไป เมืองเงียบที่เคยไม่เปล่งเสียง เริ่มมีการเคลื่อนไหวแผ่วเบาที่ต่างออกไป ดอกไม้เรืองแสงเริ่มสั่นไหว ประตูบ้านเปิดออกช้าๆ ผู้คนที่เคยเดินหลบสายตากัน เริ่มมองหน้ากัน นานขึ้นแม้ยังไม่พูดอะไร และในวินาทีนั้น เด็กชายคนหนึ่งก้าวออกมาจากมุมถนน เขาหยุดมองออสการ์แล้วพูดคำแรกในรอบหลายปีของเมืองนี้ ขอบคุณที่ฟังสิ่งที่ไม่มีใครอยากฟัง เสียงหนึ่งนำเสียงอื่น หญิงชราขยับริมฝีปาก ชายชราผงกหัวให้เด็กๆ กลุ่มวัยรุ่นนั่งล้อมวงเงียบๆ แต่มีรอยยิ้มบางๆ ปรากฏ เมืองนี้เริ่มพูดอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ด้วยคำพูด แต่ด้วยความเงียบที่เข้าใจกัน ณ ใจกลางเมือง แสงจากหอคอยสูงพุ่งขึ้นสู่ฟ้า และเมื่อแสงนั้นแตะท้องฟ้า ก็กลายเป็นเส้นพลังที่ชี้ไปยังทิศทางใหม่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสียงของมิราดังขึ้นในสายลม เจ้าผ่านบททดสอบแห่งเสียงในใจ แล้ว เจ้าฟังมันไม่ใช่เพื่อโต้กลับ แต่เพื่อเข้าใจโดยไม่แต่งเติม ละอองแสงจำนวนมากหมุนรอบตัวออสการ์ ลูเมียเดินมาข้างเขาเงียบๆ แล้วพูดขึ้นว่า จุดหมายถัดไปอยู่ที่นั่น ที่ซึ่งความกลัวต่อความแตกต่างจะถูกท้าทาย ดินแดนที่เรียกว่าป่าทมิฬแห่งความเห็นต่าง ออสการ์เงยหน้ามองฟ้า มือจับสร้อยหินแห่งความทรงจำแน่น และรู้ว่าแม้ทางจะยากขึ้น แต่เขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว บางทีผมไม่ต้องรู้ทุกคำตอบ แค่ฟังให้ชัดพอ ก็อาจเปลี่ยนทั้งหัวใจของใครบางคนได้ จบบริบูรณ์ตอนที่ 3 หุบเขาสะท้อนเสียง คุณธรรมที่ได้รับ ความจริงและ สติ ภารกิจถัดไป เสียงที่แบ่งเรากับบททดสอบของความแตกต่างที่ไม่ต้องเอาชนะกัน ตอนที่ 3 หุบเขาสะท้อนเสียง ภาคนำส่วนที่ 1 ทางเข้าที่เงียบกว่าสายลม ออสการ์และลูเมียก้าวลงจากสะพานลอยฟ้าที่ทอดมาจากเมืองเอลทีเรีย ท้องฟ้าเบื้องบนเริ่มกลายเป็นม่วงอมเทา เมฆหนาทึบไม่เคลื่อนไหวเหมือนถูกแขวนไว้ในอากาศ แสงจากดวงอาทิตย์ไม่อาจส่องผ่านม่านหมอกที่คลุมหุบเขาด้านล่าง นี่คือทางเข้าสู่หุบเขาสะท้อนเสียง ลูเมียเอ่ยเบาๆเสียงของมันแผ่วราวกับเกรงจะรบกวนความเงียบรอบตัว หุบเขาเบื้องล่างทอดยาวสุดสายตา ผนังหินทั้งสองข้างสูงชัน แต่ไม่ใช่หินธรรมดา มันคือหินสะท้อน หินโปร่งแสงเหมือนกระจกเงาที่บิดเบี้ยว เมื่อออสการ์เดินใกล้เงาของเขากลับไม่เหมือนตัวเอง ในกระจกนั้นเขาเห็นตนเย็นหลบตาร้องไห้หรือบางครั้งกำลังตะโกนใส่ใครบางคนที่ไม่มีเสียงตอบ นี่มันภาพของผมเองแต่ไม่ใช่ตอนนี้ ออสการ์พึมพำ มันคือเศษความทรงจำในใจเจ้า ที่ยังไม่ได้รับการฟัง ลูเมียตอบโดยไม่หันมา แมววิเศษดูเงียบผิดปกติไม่ขี้เล่นอย่างเคย เหมือนมันเองก็เคยเดินผ่านหุบเขานี้มาก่อน ทางเดินแคบลง เสียงฝีเท้าของออสการ์กระทบพื้นหินก้องไปทั่วราวกับมีคนเดินตาม แต่เมื่อหันกลับไม่มีใครนอกจากลูเมีย ที่นี่เสียงทุกเสียงจะถูกขยาย โดยเฉพาะเสียงที่เจ้าปิดไว้ในใจ ทันใดนั้นเอง เสียงของเด็กชายคนหนึ่งดังขึ้นเบาๆจากผนังหินด้านซ้าย นายไม่มีทางเข้าใจหรอก เพราะนายไม่เคยรู้ว่าฉันรู้สึกยังไง ออสการ์หยุดกระทันหัน เสียงนั้นไม่ใช่ของใครอื่น มันคือเสียงของเพื่อนเก่าในโลกเดิม เพื่อนที่เขาเคยทะเลาะกันแต่ไม่เคยขอโทษ เขาหลบตาภาพในหิน ภาพนั้นสะท้อนช่วงเวลาที่เขาเดินหนีเพื่อนหลังจากการโต้เถียง ไม่ใช่เพราะเขาชนะ แต่เพราะเขาไม่อยากยอมรับว่าเขาเองก็พูดแรงเกินไป ขอบคุณที่รับฟังนิทานเรื่องนี้นะคะ ฝากทุกคนกดติดตามช่องและพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีและราตรีสวัสดิ์